คุณเคยได้ยินเรื่องราวของประธานาธิบดีที่ทุกคนกลัว แต่มีเพียงหนึ่งคนที่กล้าสัมผัสเขาไหม ผู้หญิงธรรมดา เดินตรงเข้าหาชายผู้โหดเหี้ยมและศีรษะล้าน สิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าทุกสายตา จะเปลี่ยนชีวิตของทั้งสองไปตลอดกาล คุณจะไม่เชื่อว่า ความลับที่ซ่อนอยู่ในความเงียบของทำเนียบ จะนำไปสู่ความรักความทรงจำ และเรื่องที่ไม่มีใครกล้าจินตนาการ ลมเย็นพัดผ่านลานกว้างหน้าทำเนียบสีเทาหม่น อากาศมีกลิ่นฝนและกลิ่นสนิมของรั้วเหล็กสูง ประชาชนยืนห่างออกไป ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ประธานาธิบดีผู้เลื่องชื่อว่าโหดเหี้ยม ชายร่างสูงศีรษะล้านเงียบงันดุจเงา ดวงตาแข็งราวกับหินดำ หญิงสาวผู้หนึ่งเดินฝ่าเงามืดเข้ามา ฝ่าแผ่นดินที่ทุกคนหวาดกลัว หัวใจของเธอเต้นแรงจนได้ยินชัดในอก ฝ่ามือเย็นเฉียบแม้แสงแดดจะสาดลงมารุนแรง เธอถือกระเป๋าแพทย์สีน้ำตาล เสียงโลหะภายในกระทบกันเบาๆ เหมือนประกาศว่าหนีไม่ได้อีกแล้ว เมื่อเธอหยุดตรงหน้าชายผู้ทรงอำนาจ พื้นดินรอบตัวเธอเหมือนยอวอบลง เงาใหญ่ของเขาปกคลุมไหล่เธอ ลมหายใจของเขาหนักและไม่สม่ำเสมอ กลิ่นยาและกลิ่นแผลเก่าลอยคลุ้ง เธอกลืนน้ำลาย ลิ้นแห้งจนรู้สึกเจ็บ ประธานาธิบดียื่นแขนที่สั่นเล็กน้อย ผิวของเขาเย็นจนทำให้เธอสะดุ้ง เหมือนจับโดนหินที่เพิ่งถูกฝังในหิมะ เธอเปิดอุปกรณ์ แสงไฟสีขาวส่องลงบนบาดแผลลึกที่แขนของชายผู้นั้น เลือดสีเข้มเป็นประกายแปลกประหลาด เธอรู้สึกถึงแรงกดดันมองมาจากทุกทิศทาง ขณะเธอทำแผล เขาจ้องเธอไม่กระพริบ ดวงตาที่แข็งกร้าวกลับสั่นเล็กน้อย เหมือนคนที่กลัวแต่ไม่ยอมเอ่ยคำใด วินาทีหนึ่ง เธอรู้สึกเหมือนพื้นโลกหยุดหมุน มือของเขาแตะหลังมือของเธอ สัมผัสหนักและร้อน ตรงข้ามกับผิวเย็นก่อนหน้านั้น ความเงียบรอบตัวกลายเป็นเสียงหึ่งต่ำๆ เหมือนหมอกหนาไหลเข้าปิดกั้นทุกทางหนี แล้วเสียงหายใจของเขาเปลี่ยนไป ลึกกว่าเดิมหนักกว่าเดิม ดุจเสียงสัตว์ใหญ่ที่ถูกปลดโซ่ตรวน เธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยบางสิ่งที่เธอไม่สามารถอธิบาย ทั้งอ่อนแรงทั้งโหยหา และเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงอย่างเจ็บปวด ก่อนเธอจะทันตั้งสติ เขาก็ออกคำสั่งเพียงประโยคเดียว น้ำเสียงทุ้มและสั่น บังคับให้ทุกคนถอยออกจากลานทั้งหมด เธอเหลือเพียงลำพังกับชายที่ทั้งประเทศหวาดกลัว สายลมรอบตัวเธอเย็นลงอย่างรวดเร็ว เหมือนมีเงามืดค่อยๆเข้ามาปิดล้อมพวกเขาทั้งสอง และในความเงียบที่ท่วมท้น เธอรู้สึกได้ว่าเหตุการณ์นี้จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเธอ และของเขาไปตลอดกาล เธอยังไม่รู้ว่าในอนาคต พวกเขาจะมีลูกด้วยกันถึง4 คน แต่ความสั่นสะท้านแรกเริ่ม ได้เกิดขึ้นแล้วในลานกว้างที่ไร้ผู้คนแห่งนี้ ลานกว้างที่ว่างเปล่ากลับเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของเธอเต้นสะท้อนในอก สายลมที่พัดผ่านให้ความรู้สึกราวกับแตะผิวด้วยนิ้วมือเย็นเยียบ เธอยืนอยู่ต่อหน้าเขา ชายผู้ทรงอำนาจที่ทุกคนเกรงกลัว แต่ในแววตาของเขา กลับมีบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกหวั่นไหวอย่างประหลาด เขาขยับเข้าใกล้ เงาของเขาปกคลุมตัวเธอจนแทบมองไม่เห็นแสง กลิ่นกายของเขาหนักแน่นและแฝงไปด้วยกลิ่นเหล็กของเลือดเก่า เธอรู้สึกเหมือนลมหายใจของตัวเองถูกขโมยไป เจ้าช่วยข้าทำไม น้ำเสียงทุ้มลึกของเขาดังก้องในลานที่ไร้ผู้คน แต่ไม่ใช่คำถามที่เคยได้ยินผู้นำผู้โหดเหี้ยมถาม เสียงนั้นเต็มไปด้วยบางสิ่งที่สั่นไหว เธอกลืนน้ำลาย คอแห้งจนรู้สึกเหมือนมีทรายอยู่ในลำคอ เพราะท่านเจ็บ คำตอบของเธอบางเบาแต่หนักแน่นในความจริง เขามองเธอ นานจนเธอเริ่มรู้สึกว่าพื้นดินเบื้องล่างขยับ เหมือนโลกกำลังเปลี่ยนทิศหมุน แล้วเขาก็ยกมือขึ้น ช้า แต่มั่นคง ปลายนิ้วแตะที่แก้มเธอเบาๆ สัมผัสนั้นทั้งร้อนและสั่น เหมือนเขาพยายามยืนยันว่าเธอมีตัวตนจริง เธอสะดุ้ง ลมหายใจขาดห้วง ผิวกายร้อนวูบในทันที เสียงเลือดไหลผ่านหูของเธอดังก้องจนหูอื้อ ดวงตาของเขาเข้มขึ้น แฝงแรงปรารถนาที่ทำให้เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าว แต่เขาก้าวตาม ไม่รีบร้อน แต่ไม่ปล่อยให้มีช่องว่าง เขายืนตรงหน้าเธออีกครั้ง ใกล้จนหัวไหล่ทั้งสองเกือบสัมผัสกัน เจ้ามองข้าโดยไม่หวาดกลัว เขาพูดช้า หนักแน่น ไม่มีใครทำเช่นนั้นมาหลายปี เธอสูดหายใจเข้าช้า กลิ่นฝนกลิ่นดินกลิ่นเลือดปะปนกับความร้อนจากร่างสูงใหญ่ตรงหน้า ทุกประสาทสัมผัสเหมือนถูกบีบให้ตื่นเต็มที่ ข้าเพียงทำหน้าที่ของข้า เสียงของเธอสั่นน้อยที่สุดเท่าที่จะควบคุมได้ เขายกมือขึ้นจับหลังศีรษะเธอ อุ่น หนัก และละมุนจนขัดกับภาพลักษณ์เย็นชา หัวใจของเธอเต้นดังกว่าลม แรงจนเหมือนจะหลุดออกมา เธอเงยหน้าขึ้นสบตาเขา และในเสี้ยววินาที เธอเห็นบางสิ่งในดวงตาเขาเปลี่ยนไป จากความแข็งกร้าว กลายเป็นความต้องการที่กดทับมานาน ความเปลี่ยวเหงาที่ไม่เคยมีใครกล้าแตะต้อง ความหวาดกลัวที่จะสูญเสีย และความปรารถนาที่เหมือนจะกลืนกินเธอทั้งตัว เขาดึงเธอเข้าไปใกล้ขึ้นอีก แผ่นอกของเขาชิดกับอกของเธอจนรู้สึกถึงแรงเต้นของหัวใจที่หนักและร้อน ลมหายใจของเขาแผ่วตรงหูเธอ จนขาเธอสั่นน้อยลงแต่หัวใจยิ่งเต้นแรงขึ้น ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าจากข้าไป เสียงเขาแผ่วต่ำเกือบคล้ายคำสาบาน ความเงียบหนาหนักปกคลุมพวกเขา ราวกับโลกด้านนอกถูกตัดขาด เหลือเพียงเธอ และผู้นำผู้โหดเหี้ยมที่กำลังละลายลงตรงหน้าเธออย่างช้าแฉะ และในวินาทีที่เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าสู่บางสิ่งที่ลึกจนไม่รู้ว่าจะกลับขึ้นมาได้หรือไม่ เขาก็ลูบแก้มเธอเบาๆ ด้วยสัมผัสที่ตรงข้ามกับความน่ากลัวที่เลื่องลือ ความร้อนแล่นวาบผ่านสันหลังของเธอ ร่างกายทั้งร่างเหมือนถูกกระชากออกจากโลกเดิม และนี่คือจุดเริ่มต้นของความผูกพันที่ไม่มีใครคาดคิด ความผูกพันที่จะนำพวกเขาไปสู่คืนอันยาวนาน และเรื่องราวที่ทำให้พวกเขามีบุตรด้วยกันถึง4 คน แต่ในลานกว้างว่างเปล่าแห่งนั้น มีบางอย่างเพิ่งตื่นขึ้น บางอย่างที่ทั้งงดงาม ทั้งอันตราย และไม่มีวันย้อนกลับ เธอรู้สึกได้ว่าเขากำลังจะพูดบางสิ่ง บางสิ่งที่อาจเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล และเธอไม่ทันได้เตรียมใจ เมื่อเขาโน้มใบหน้าลงมาใกล้จนเธอได้ยินเสียงลมหายใจของเขาชัดเจนที่สุด ลมหายใจของเขาอุ่นจนผิวแก้มของเธอร้อนวูบ ใกล้จนเธอแทบแยกไม่ออกว่าสั่นเพราะความกลัว หรือเพราะบางอย่างที่ลึกลงไปกว่านั้น ลานกว้างยังคงว่างเปล่า แต่ความเงียบกลับกดทับหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนอากาศเองกำลังหยุดฟังคำต่อไปของเขา ดวงตาของเขาไม่กระพริบ ลึก และเต็มไปด้วยแรงดึงดูดที่ทำให้เธอไม่อาจเบือนหน้า เธอรู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ ทั้งร่างร้อนเหมือนเลือดกำลังวิ่งเร็วเกินควบคุม เขายกมืออีกข้างขึ้น วางบนไหล่ของเธออย่างมั่นคง ปลายนิ้วกดลงเล็กน้อย พอให้เธอรู้สึกถึงอำนาจ และความจริงที่ว่าหนีจากเขาไม่ได้อีกต่อไป ข้ารอใครสักคนมานานมาก เสียงเขาแผ่วแต่หนัก สั่นเล็กน้อยเหมือนคำที่พูดนั้นกดทับในใจมานับปี เธอกระพริบตา ความร้อนแผ่ซ่านในทรวงอก ไม่ใช่เพราะหวาดกลัวอย่างเดียว แต่เพราะคำพูดของเขากระแทกเข้าไปในส่วนลึกของความรู้สึก ข้าไม่ต้องการชีวิตที่เต็มไปด้วยเลือดหรือความโดดเดี่ยวอีกแล้ว เขากล่าว สายตาของเขาอ่อนลงอย่างน่าตกใจ เหมือนหนังหนาที่ปิดบังหัวใจถูกฉีกออกให้เห็นชั่ววินาที เธอรู้สึกถึงมือที่กุมไหล่เธอเริ่มสั่น ความสั่นนั้นไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความเปราะบางที่เขาไม่ยอมแสดงต่อหน้าใคร นอกจากเธอ เมื่อเจ้าแตะข้าในครั้งแรก เขาขยับใบหน้าใกล้ขึ้นอีก เสียงทุ้มลึกสั่นอยู่ในลมหายใจ ข้ารู้ว่าโชคชะตากำลังลากเจ้าเข้ามาในชีวิตของข้า หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบเจ็บ หน้าอกขยับขึ้นลงอย่างหนัก เธอพยายามจะพูด แต่เสียงที่ออกมากลับเบากว่าที่ตั้งใจ ท่านกำลังคาดหวังมากไป คำพูดของเธอทำให้เขานิ่งไป ดวงตาของเขาขุ่นขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่ด้วยโทสะ แต่ด้วยความหวั่นไหว เขาก้มลง หน้าผากของเขาแตะหน้าผากของเธอ อุ่น หนัก และใกล้จนทุกลมหายใจปะทะกันโดยไม่มีช่องว่าง ข้ากลัวว่าเจ้าจะจากไป คำสารภาพนั้นตกลงมาช้า เหมือนก้อนหินหนักที่ปล่อยจากมือ เธอสะดุ้ง ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะไม่คิดว่าชายผู้โหดเหี้ยมที่สุดในประเทศ จะพูดออกมาอย่างไร้การป้องกันตัวเช่นนี้ ลมหายใจของเขาสั่น มือทั้งสองยกขึ้นประคองแก้มเธออย่างอ่อนโยนผิดจากภาพลักษณ์ทุกอย่างของเขา ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าออกจากเส้นทางของข้า ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม หัวใจของเธอเหมือนถูกบีบ ทั้งหวาดหวั่น ทั้งสับสน ทั้งถูกดึงดูด ก่อนเธอจะตอบ เขาก็ช้อนคางของเธอขึ้นด้วยปลายมือ ดวงตาสองคู่จ้องกันลึกจนเหมือนจะกลืนกันลงไป เสียงลมรอบตัวดังกว่าเดิม ท้องฟ้าเริ่มหม่น กลิ่นฝนหนักขึ้น เหมือนโลกกำลังเตรียมจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่ง เขาเคลื่อนใบหน้าลง ช้า จนเธอรู้สึกถึงทุกเสี้ยววินาทีที่ผ่านไป ลมหายใจร้อนของเขาเลื่อนลงตามแนวแก้ม จนถึงริมฝีปากของเธอ แต่ก่อนที่เขาจะได้สัมผัสจริง เสียงประตูเหล็กของทำเนียบก็เปิดออกดังลั่น ก้องกังวานไปทั้งลาน เขาหันขวับ ดวงตากลับมาคมกริบราวกับใบมีด ราวกับอสูรที่ถูกขัดจังหวะ เธอสะดุ้งแรง แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไร เขาคว้าเอวเธอไว้แน่น ดึงเธอเข้าใกล้จนแผ่นอกของเขากดแน่นกับตัวเธอ กลิ่นลมหายใจของเขาใกล้จนแทบลืมวิธีหายใจเอง เจ้าต้องอยู่กับข้า เขาพูดช้า เย็น และเด็ดขาดจนร่างเธอชาวาบ เธอรู้สึกได้ทันทีว่า ระหว่างเสียงประตูที่เปิดออก และสายลมหนักที่พัดเข้ามา ชีวิตของเธอกำลังจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แขนของเขาที่โอบเอวเธอแน่นขึ้น หนักจนเธอรู้สึกถึงแรงเต้นของหัวใจเขาผ่านปลายกระดูกซี่โครง ลมหายใจของเขาอุ่นและรวดเร็ว เหมือนพยายามควบคุมความโกรธ และความหวาดกลัวที่ซ่อนอยู่ลึกมากจนไม่มีใครเคยเห็น ประตูเหล็กที่เปิดออกยังคงส่งเสียงสะท้อน กองกำลังรักษาความปลอดภัยก้าวเข้ามาอย่างระมัดระวัง รองเท้าบูทกระแทกพื้นจังหวะสม่ำเสมอ เสียงนั้นดังจนสะเทือนท้องลาน ทหารทุกนายชะงัก เมื่อเห็นภาพประธานาธิบดีดึงเธอแน่นไว้ในอ้อมแขน สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความตกใจ ปะปนความหวาดหวั่น ไม่มีใครเคยเห็นเขาแตะต้องใครด้วยความหวงแหนเช่นนี้ เขาหันกลับไปมองพวกทหารด้วยแววตาคมเข้ม แววตาที่ปกติทำให้ทุกคนตัวสั่น แต่ครั้งนี้มีความดุร้ายหนักแน่นกว่าเดิม เหมือนสัตว์ป่าถูกขัดจังหวะจากบางสิ่งที่มันยอมให้เกิดเพียงครั้งเดียวในชีวิต ออกไปให้หมด เสียงเขาต่ำ แต่หนักจนทำให้ทุกคนเหมือนถูกผลักออกไปโดยแรงที่มองไม่เห็น ทหารลังเล แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำเดียว พวกเขาถอยออกไปอย่างรวดเร็ว แม้เสียงฝีเท้าถอยห่างก็ยังสั่นสะท้านในลานกว้าง เมื่อความเงียบกลับมา เขาก็ก้มลงมองเธออีกครั้ง ใกล้จนเธอรู้สึกถึงลมหายใจที่กระทบผิวริมฝีปากของเธอ ดวงตาของเขาเข้มขึ้นเหมือนเหวลึกที่กำลังลามไฟ เจ้ากลัวข้าหรือไม่ น้ำเสียงเขานุ่มลงเล็กน้อย แต่ลึกจนทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกลากเข้าสู่ห้วงบางอย่างที่อันตราย เธอสูดหายใจเข้า ช้า ลึก เพราะกำลังรวบรวมกำลังใจทั้งหมดที่มี ข้ากลัว เธอตอบอย่างซื่อตรง เสียงสั่นเล็กน้อยแต่ไม่หลบตาเขา เขานิ่ง ดวงตาสะท้อนความรู้สึกบางอย่างที่ขัดแย้งกัน ความเจ็บ ความหวง ความกลัวที่จะสูญเสีย และความต้องการรุนแรงที่เขากดทับไว้ไม่อยู่แล้ว แต่ข้ายังยืนอยู่ตรงหน้าเจ้า เธอกล่าวต่อ แม้หัวใจเต้นแรงจนหน้าอกสั่น คำพูดของเธอทำให้เขาขยับนิ้วบนเอวเธอ เหมือนกำลังกลั่นกรองบางสิ่งในใจลึกลับที่สุด เขาค่อยๆยื่นมืออีกข้างมาวางบนแผ่นหลังของเธอ สัมผัสนั้นอุ่น หนัก แต่แฝงความสั่นที่เขาพยายามปิดซ่อน ข้าไม่เคยมีผู้ใดที่กล้าเช่นเจ้า เขาพึมพำชิดใบหูเธอ เสียงเขาทำให้ผิวเธอร้อนขึ้นอย่างรวดเร็ว ผู้คนหวาดกลัวข้า ผู้คนสาปแช่ง ผู้คนหลบสายตา แต่เจ้ากลับยืนตรงหน้า ไม่หลบหนี เขาขยับใบหน้าออกเล็กน้อย เพียงพอให้เธอเห็นประกายในดวงตาของเขาชัดเจน ข้าไม่ยอมปล่อยเจ้าออกไปจากชีวิตข้าอีกต่อไป คำประกาศหนักแน่นจนลมรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง เธอรู้สึกถึงแรงกดที่เอว เขาดึงเธอเข้าแนบชิดกว่าเดิม แผลนอกของเขาแน่นกับเธอจนได้ยินเสียงหัวใจทั้งสองประสานกันแบบไม่ตั้งใจ ความร้อนจากร่างเขาแผ่ซ่านเข้ามาอย่างรวดเร็ว เหมือนกำลังถูกโอบล้อมด้วยเพลิงที่อ่อนโยนและอันตรายไปพร้อมกัน ข้าอยากให้เจ้ารู้บางอย่าง เขาพูดช้า น้ำเสียงแผ่วจนเหมือนคำสารภาพที่สุดขอบใจ เธอเงยหน้าขึ้น ลมหายใจแล่นเร็วอย่างควบคุมไม่อยู่ สิ่งใด เธอถามในที่สุด เขาจ้องเธอ ลึกกว่าเดิม สายตาที่เหมือนจะมองทะลุกำแพงทุกชั้นในหัวใจของเธอ ข้าคิดถึงเจ้า ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจ้าสัมผัสข้า หัวใจของเธอหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ ความจริงในน้ำเสียงทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่วงหมุนรุนแรง ทุกคืน ทุกลมหายใจ ข้าคิดถึงมือของเจ้า กลิ่นของเจ้า เสียงของเจ้า เขาก้มลง ปลายจมูกแตะแก้มเธอเบาๆ ทำให้ลมหายใจเธอสะดุดทันที และข้าต้องการเจ้า มากกว่าที่เจ้าจะจินตนาการได้ คำพูดนั้นทำให้สันหลังของเธอร้อนวูบ หัวใจเต้นแรงจนแทบไม่อาจยืนอยู่ได้ เขาดึงเธอแน่นขึ้น แนบชิดจนไม่มีช่องว่าง ลมหายใจทั้งสองสอดประสานกัน เหมือนหนึ่งเดียว ท้องฟ้าด้านบนเริ่มครึ้ม กลิ่นฝนหนักลอยลงมา เหมือนธรรมชาติกำลังรอเหตุการณ์ต่อไปที่จะเปลี่ยนโลกของพวกเขา ก่อนเธอจะทันตั้งสติ เขาก็ก้มใบหน้าลงมาอีกครั้ง ช้า มั่นคง และเด็ดขาด จนทุกอย่างรอบตัวเธอเริ่มหมุนช้า และลมหายใจของเขากำลังจะสัมผัสริมฝีปากของเธอในที่สุด ริมฝีปากของเขาใกล้เข้ามา ช้าๆ แต่เต็มไปด้วยแรงดึงดูดที่รุนแรงจนหัวใจของเธอสั่นสะท้าน ลมหายใจของเขาปะทะกับผิวแก้มของเธอ ทำให้ผิวเธอร้อนเผาราวกับไฟลุก เธอพยายามถอยหนี แต่แขนของเขายังคงโอบเอวเธอไว้แน่น แรงนั้นหนักจนเธอรู้สึกเหมือนตัวเองถูกตรึงไว้ ไม่สามารถขยับแม้เพียงนิ้ว ไม่ต้องกลัว เสียงเขาแผ่วต่ำ อบอุ่นและเต็มไปด้วยความมั่นใจ แต่แฝงแรงกดดันที่ไม่อาจปฏิเสธ เธอสูดลมหายใจเข้าลึก พยายามควบคุมตัวเอง แต่ทุกเสี้ยววินาทีที่ใกล้เขา หัวใจของเธอก็เต้นแรงจนแทบหลุดออกมา ท้องฟ้าครึม เม็ดฝนเริ่มตกลงมาเบาๆ แต่น้ำฝนไม่อาจลบความร้อนที่ไหลผ่านร่างกายของเธอ ความรู้สึกทั้งกลัวและหวั่นไหวปะปนกันจนเธอไม่สามารถแยกออก เขาโน้มตัวลงอีก ปลายจมูกของเขาแตะกับหน้าผากเธอ สัมผัสนั้นอุ่น หนัก และทำให้เธอรู้สึกถึงแรงเต้นของหัวใจเขาที่ตรงกับเธอ ข้าไม่เคยมีใครที่ทำให้ข้ารู้สึกเช่นนี้ น้ำเสียงเขาแตกพร่าเล็กน้อย เหมือนสารภาพความจริงที่ซ่อนลึกมานาน เธอรู้สึกถึงอ้อมแขนของเขาที่กระชับแน่นขึ้น มืออีกข้างของเขาลูบแผ่นหลังเธอช้าๆ ทุกสัมผัสเต็มไปด้วยความอ่อนโยน และแรงปรารถนาที่ซ่อนเร้น ข้าไม่อยากให้เจ้าจากไปอีก เสียงเขาแผ่ว แต่หนักแน่นจนหัวใจของเธอสั่นสะท้าน ฝนตกหนักขึ้น น้ำสาดลงบนใบหน้าและเสื้อผ้าของเธอ แต่เธอแทบไม่รู้สึกถึงความเปียก เพราะความร้อนจากร่างเขาและแรงดึงดูดนั้น ปกคลุมทุกความรู้สึกอื่นๆ เขาโน้มตัวลงอีกครั้ง ริมฝีปากของเขาใกล้กับเธอมากจนเธอแทบรู้สึกถึงลมหายใจของเขาที่ปะทะริมฝีปาก หัวใจของเธอเต้นแรง ร่างกายสั่น ทั้งกลัวและหวั่นไหวปะปนกัน เจ้าต้องอยู่กับข้า เสียงเขาแผ่วต่ำ แต่น้ำหนักของคำพูดหนักแน่น เหมือนสัญญาว่าจะไม่ปล่อยเธออีก เธอสูดลมหายใจเข้าลึก พยายามเตรียมใจรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น และในวินาทีนั้น เขาก็โอบเธอแน่น ดึงเธอเข้าไปในอ้อมแขน และสัมผัสริมฝีปากของเขา ความอบอุ่นและแรงปรารถนาปะทะเข้ากับเธออย่างรุนแรง เหมือนไฟลุกโชนในใจ ทำให้ลานกว้างว่างเปล่า เต็มไปด้วยความร้อนและความเงียบหนักหน่วง ฝนตกแรงขึ้น เสียงเม็ดฝนกระทบพื้นดังก้อง แต่ทุกเสียงนั้นกลับเล็กลง เมื่อเทียบกับเสียงหัวใจของทั้งสองที่เต้นประสานกัน และในอ้อมแขนของเขา เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูด ทั้งหวาดกลัวและปลอดภัย ทุกอย่างปะปนกันจนทำให้เธอไม่สามารถขยับไปไหนได้ เขากดเธอแน่นขึ้น ดวงตาของเขาจ้องลึก เต็มไปด้วยความรัก ความปรารถนา และความโหยหาที่ถูกกักเก็บมานาน เจ้าจะไม่ทิ้งข้า เขากระซิบข้างหูเธอ แรงสั่นของเสียงกระทบใจ จนเธอรู้สึกได้ว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกหนี ฝนยังคงตก ท้องฟ้าเริ่มมืดลงเรื่อยๆ แต่หัวใจของทั้งคู่ ร้อนแรงกว่าไฟใด ๆ และในความเงียบของลานกว้าง พวกเขากอดกันแน่น พร้อมที่จะเผชิญโลกและชะตากรรม ด้วยกันอย่างไม่หวาดกลัวอะไรอีกต่อไป เธอรู้ทันทีว่า ชีวิตของเธอ และชีวิตของเขา จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และจากการกอดครั้งนั้น ทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ทั้งสุข ทั้งเจ็บปวด และความมหัศจรรย์ ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างไม่อาจย้อนกลับ ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆ หยดน้ำกระแทกพื้นลานกว้างดังก้องเป็นจังหวะ แต่เสียงนั้นแทบเล็กน้อยเมื่อเทียบกับการเต้นแรงของหัวใจทั้งสอง เธอแนบชิดกับเขา ร่างกายสั่นสะท้าน ทั้งเพราะแรงฝนและเพราะแรงดึงดูดที่เขามอบให้ เขาโอบเธอแน่นขึ้นอีก เหมือนต้องการยืนยันว่าเธอจะไม่หนีไปไหน ลมหายใจของเขาอบอุ่นและหนักแน่น ผสมกับกลิ่นฝนและกลิ่นเข็มขัดหนังที่เขาใส่ ทำให้เธอรู้สึกได้ถึงความเป็นเขาอย่างเต็มที่ ข้าต้องให้เจ้าอยู่กับข้า เสียงเขาแผ่วแต่มั่นคง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอพยายามพูด แต่คำพูดติดอยู่ในลำคอ แทนที่เธอจะตอบ มือของเขาก็กุมมือเธอแน่น ปลายนิ้วประสานกันอย่างร้อนแรง ฝนสาดลงบนใบหน้าและผมของเธอ น้ำผสมกับหยดเหงื่อจากความตื่นเต้น ทำให้ความรู้สึกทั้งกลัวและหวั่นไหวปะปนกันอย่างไม่อาจแยกออก เขาก้มลงอีกครั้ง ดวงตาสบกับเธอ เต็มไปด้วยความรักและแรงปรารถนาที่ซ่อนอยู่หลายปี ริมฝีปากของเขาใกล้เข้ามา เกือบสัมผัสกับริมฝีปากของเธอ เจ้าต้องเข้าใจ เขากระซิบเบาๆ ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปไหนอีก คำพูดนั้นเหมือนคำสาป หนักแน่น และเต็มไปด้วยพลัง ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด เธอสูดลมหายใจเข้าลึก พยายามควบคุมความรู้สึก แต่ทุกครั้งที่เขาโน้มตัวลงมา ทุกความสงบเงียบในจิตใจเธอก็แตกสลาย ข้าไม่แน่ใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป เธอพูดเสียงเบา แต่ยังสบตาเขาเต็มที่ เขาโอบเธอแน่นกว่าเดิม ลมหายใจของเขาร้อนและหนัก ไม่สำคัญสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า เขากระซิบใกล้หูเธอ ข้าจะทำให้แน่ใจว่า เจ้าจะอยู่กับข้าเสมอ ฝนตกหนักจนผมของเธอเปียกชุ่ม แต่ความร้อนจากเขาทำให้เธอลืมความหนาว ลืมความกลัว และลืมโลกภายนอกทั้งหมด เขาโน้มตัวลงอีกครั้ง ริมฝีปากของเขาแตะริมฝีปากของเธอเบาๆ สัมผัสนั้นอุ่น หนักแน่น และเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เก็บซ่อนมานานหลายปี หัวใจของเธอเต้นแรง ร่างกายสั่นสะท้าน และเธอรู้ทันทีว่า ชีวิตของเธอ ชีวิตของเขา และทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล เขาโอบเธอแน่นขึ้น กดเธอเข้ากับตัวเอง ราวกับต้องการปกป้องเธอจากทุกสิ่ง ทุกลมหายใจของเขา ทุกแรงกดบนตัวเธอ เต็มไปด้วยความรักและความปรารถนาที่ไม่อาจปฏิเสธ ฝนยังคงตกลงมาไม่หยุด แต่เธอแทบไม่รู้สึกถึงความเปียก เพราะไฟในใจของเธอร้อนแรงกว่า และในอ้อมแขนของเขา เธอรู้สึกปลอดภัยที่สุดเท่าที่เคยมีมา ทุกอย่างหยุดชั่วคราว ความเงียบของลานกว้าง เสียงฝน แรงกดดัน และหัวใจที่เต้นพร้อมกัน สร้างความรู้สึกเหนือจริง และในวินาทีนั้น เธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะเขา ผู้ชายผู้โหดเหี้ยมที่สุดในประเทศ ได้เปลี่ยนหัวใจของเธอ และกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล หากต้องการต่อ ฉันสามารถเล่าต่อให้เข้าสู่ช่วงเวลาที่ทั้งคู่เริ่มสร้างชีวิตร่วมกัน และการมีลูกทั้งสี่คนที่เต็มไปด้วยความรักความขัดแย้ง และความตื่นเต้นแบบไม่คาดฝันได้ต่อยาวๆ ฝนเริ่มซา ลานกว้างกลับคืนสู่ความเงียบ แต่ไม่ใช่ความว่างเปล่าอีกต่อไป เพราะร่องรอยของความร้อนและแรงดึงดูดยังคงอยู่ ผสมผสานกับกลิ่นฝนและดินเปียก เขายืนโอบเธอไว้แน่น สายตาของเขาอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความมั่นใจ เจ้ารู้หรือไม่ เขาพูดเบาๆ แม้โลกจะหวาดกลัวข้า ข้าก็พบสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิต เธอมองตาเขา รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า หัวใจของเธอสงบ แม้จะยังเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและความรัก ข้าเชื่อใจท่าน เธอกระซิบ มือทั้งสองประสานกันแน่น ความรู้สึกอบอุ่นไหลเวียนทั่วร่าง เขาโน้มใบหน้าลง จูบเบาๆบนหน้าผากของเธอ สัมผัสนั้นเต็มไปด้วยคำสัญญา ความรัก และความอ่อนโยนที่เขาไม่เคยแสดงให้ใครเห็น สายฝนที่เหลือหยดสุดท้ายร่วงจากท้องฟ้า เหมือนธรรมชาติร่วมเป็นพยานของความสัมพันธ์ของพวกเขา เสียงน้ำกระทบพื้นช้าๆ ดังก้องเป็นจังหวะเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมาย พวกเขายืนเคียงกัน อ้อมแขนของเขาโอบเธอไว้ เธอวางหัวบนไหล่เขา และรู้สึกถึงความอบอุ่น ความมั่นคง และความปลอดภัยที่แท้จริงเป็นครั้งแรกในชีวิต เวลาผ่านไป เสียงหัวใจสองดวงเต้นพร้อมกัน และโลกภายนอกก็เหมือนหายไป เหลือเพียงพวกเขาสองคน และสัญญาที่ไม่ต้องเอ่ย ว่าชีวิตต่อจากนี้จะถูกสร้างขึ้นด้วยความรัก ความเข้าใจ และความอ่อนโยน นับจากวันนั้น เขาไม่ใช่เพียงประธานาธิบดีผู้โหดเหี้ยมอีกต่อไป และเธอไม่ใช่เพียงผู้หญิงธรรมดา แต่พวกเขากลายเป็นคู่ชีวิต ผูกพันด้วยความรักที่ไม่คาดคิด และในอนาคต ลูกสี่คนของพวกเขาจะเป็นผลลัพธ์ของความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นความขัดแย้ง และความมหัศจรรย์ ฝนหยุดตก แสงอาทิตย์สาดลงบนลานกว้าง สร้างสีทองอ่อนๆ สะท้อนบนใบหน้าของทั้งสอง สัญญาว่าแม้โลกจะโหดร้าย ความรักที่แท้จริงจะยังคงอยู่ มั่นคง และไม่หวั่นไหว พวกเขาเดินกลับเข้าไปในทำเนียบด้วยกัน อ้อมแขนของเขายังคงโอบเธอไว้แน่น และหัวใจของเธอรู้สึกได้ ว่าชีวิตบทใหม่นี้ เพิ่งเริ่มต้นอย่างแท้จริง จบ